ในกรณีที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งถึงแก่ความตาย สิ่งที่เราต้องพิจารณาอันดับแรกคือ บุคคลนั้นได้มีการทำพินัยกรรมไว้หรือไม่ หากมีการทำพินัยกรรมไว้ ทรัพย์มรดกจะต้องตกแก่ผู้รับพินัยกรรมก่อน หากไม่ได้มีการทำพินัยกรรมเอาไว้ หรือพินัยกรรมที่ทำไว้ไม่มีผลบังคับ ทรัพย์มรดกจึงจะตกแก่ทายาทโดยธรรม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดทายาทโดยธรรมเอาไว้ทั้งสิ้น หก ลำดับ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดา สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา ห้า ปู่ย่าตายาย และ หก ลุงป้าน้าอา ไม่ใช่ว่าทายาททั้ง หก ลำดับนี้จะขึ้นมารับมรดกของผู้ตายได้ทั้งหมดพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นลำดับแรกคือผู้สืบสันดานจึงเป็นลำดับที่หนึ่งที่จะต้องถูกนำมาพิจารณา ทายาทลำดับสองคือบิดามารดา กฎหมายก็ได้ให้สิทธิ์ในการรับม